เริ่มเลยนะ ฉันรู้ว่าเธอเป็นคนโลกส่วนตัวสูง และฉันเองอ่ะก็เข้าไปในโลกของเธอลำบากมากๆ เพราะเธอก็ดูมีความลับ ดูมีพื้นที่ของเธอ เธอเป็นคนมีเสน่ห์ แล้วก็น่าค้นหา บางทีฉันเองก็ไม่รู้หรอกว่าเธอคิดอะไร แต่ทุกครั้งที่เห็นเธออ่ะ มันเหมือนมันมีอะไรดึงดูดบางอย่าง แล้วเธอก็เป็นคนชอบทำบุญ เป็นคนสายมูด้วย แต่เธอก็เป็นคนมีเหตุผลและความยุติธรรม เธออาจจะเป็นคนที่มีเหตุผลเยอะมากๆ มีอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันทึ่งในตัวเธอ เธอเป็นคนที่ฉันคาดเดาใจไม่ได้เลย แต่ว่าฉันก็ไม่สามารถจะเอาเธอออกจากหัวได้ คิดถึงแต่เรื่องเธอเต็มไปหมดเลย ไม่รู้ทำไม พอเวลามองหน้าเธอแล้วอะ มันเหมือนโดนมนต์สะกด มันเหมือนโดนอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่า ไปจากเธอไม่ได้ มันจะต้องวนกลับมาใหม่ move on เป็นวงกลมอะ อาจจะเป็นเพราะว่าเธอดูน่าท้าทาย ดูเป็นคนที่จับต้องได้ยากก็ได้มั้ง มันเลยยิ่งทำให้ดูโดดเด่น เลยยิ่งทำให้ดูน่าค้นหา ยิ่งทำให้น่าสนใจ ด้วยความที่เธออาจจะเป็นคนโลกส่วนตัวสูงด้วย และไอ้โลกส่วนตัวสูงเนี่ยมันกลับเพิ่มเสน่ห์ เพราะว่าเธออะดันรู้เรื่องของคนอื่นโดยที่เธอโลกส่วนตัวสูงแต่เธอรู้เรื่องราวเกือบทั้งหมดนะ แล้วก็มีเซนส์ มีความเก่ง มีความลึกลับอะไรบางอย่าง แล้วก็ทำอะไรได้หลายอย่าง ฉันยอมรับว่าเธอเก่งมากๆ รวมถึงเธอก็เป็นคนที่มีความรู้รอบตัว มีเหตุมีผล บางทีอาจจะเป็นนักกฎหมาย หรือว่าเป็นคนที่ดูเหมือนซับซ้อน แต่ในความซับซ้อนนั้นเต็มไปด้วยความจริง เต็มไปด้วย เอ่อ ทุกสิ่งที่พิสูจน์มาได้แล้ว อะไรประมาณนี้ แล้วเธอก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ ตอนแรกอะ เห็นแวบแรกก็รู้สึกถูกใจแล้วนะ แต่พอนานๆไปก็ยิ่งถูกใจมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้น จนไม่สามารถที่จะไปจากเธอได้เลย มันแฮปปี้ทุกครั้ง เวลาที่มาเจอเธอแต่ละวันแต่ละครั้ง คาแรคเตอร์ของเธอไม่เหมือนเดิมเลยสักครั้งหนึ่ง จะเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ที่เจอเนาะ ดูเหมือน ดูเหมือนฉันได้เจอเธอในเวอร์ชั่นใหม่ตลอดเลยอะ ไม่ใช่เธอในเวอร์ชั่นเดิม มันก็เลยทำให้ฉันรู้สึกประทับใจมากขึ้น แล้วเธอก็ไม่นินทาใคร แล้วก็ไม่สนใจการถูกนินทาจากคนอื่น เนี่ยแหละมันคือสิ่งที่ฉันเนี่ยรู้สึกว่า เออ ประทับใจในตัวเธอมากขึ้น เธอเป็นคนที่สังเกตการณ์นะ อยู่ในพื้นที่ของเธอ เธอไม่ไปวุ่นวายกับใคร ไม่ไปจับกลุ่มกับใคร เธอมีความสุขกับตัวเอง แล้วเธอก็รู้ว่าใครมาดี ใครมาร้าย ใครจริงใจไม่จริงใจ เนี่ยแหละมันคือทั้งหมดทั้งมวลที่ทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันชอบเธอ มันไม่รู้จะหาคำอธิบายอะไรแล้ว นอกจากว่าฉันชอบเธอจริงๆ นี่คือสิ่งที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะ เลขที่เกี่ยวข้องจะเป็นเลข เจ็ดสิบหก เลข สิบสี่ นะคะ ราศีกันนะคะ มีราศีกัน เอ่อ มีราศีตุลนะคะ มีราศีมังกรนะคะ ประมาณนี้นะคะ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมคุณสามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย